คุณผู้ชมคะไปที่นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ต้องสวมหมวกอีกใบในการลงพื้นที่หาเสียง แล้วก็อยากจะกลับมาเป็นนายกอีกสมัยกับนโยบายที่บอกว่ายังทำไม่เสร็จเลย ยังอยากจะกลับมาสานต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอใช้หนี้ใช่ไหมพี่น้องประชาชนเรื่องของคนละครึ่ง plus
หลายคนยังไม่ได้ <laughs> ค่ะ
ที่อยาก จะกลับมาทำให้เสร็จนะเฟส 2ใช่ไหมคะคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยมีการวิเคราะห์นะคะจากเซียนการเมืองที่เขาบอกว่าเนี่ยนายกคนใหม่อะชื่อออ่างก็เลยไปถามนายกอนุทินวิเข้าเลยออ่างอนุทินนะคุณอนุทินเลยถามว่าเซียนไหนเนี่ยเซียนไหนเป็นคนวิเคราะห์
ค่ะ <chuckles>
พอทราบว่าเซียนเนี่ยมาจากอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณอนุทินก็เลยขำเลยโอ้ยงั้นคงไม่ใช่อนุทินหรอกเขาอาจจะหมายถึงอภิสิทธิ์ก็ได้นะคะมาฟังคุณอนุทินกันหน่อยนะคะก็ถูกนักข่าวถามถึงกรณีที่นักวิเคราะห์การเมืองนะคะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการล็อกตัวนายกรัฐมนตรี และการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีกันล่วงหน้าแล้วคุณอนุทินถามว่าใครพูด พอทราบว่าเป็นชื่อของคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยสวนกลับนักข่าวเลยบอกว่าโอ้ยคุณนิพิฏฐ์เขาอาจจะหมายถึงนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหรือเปล่า เพราะเขาก็ต้องเชียร์คนที่สนิทกันเชียร์พรรคตัวเองนะคะ นักวิชาการก็วิเคราะห์กันไปแหละตามข้อมูลตามสถิติ แต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าคนที่ออกมาวิจารณ์เนี่ยอาจจะมีความเอ็นเอียงไปที่พรรคหรือว่าผู้นำพรรคที่ตัวเองเคยสังกัดอยู่หรือว่าที่ตัวเองสนับสนุนค่ะ
ใครคือนิพิษ คุณนิพิษอ๋อ สส อดีตสสพัทลุงใช่ไหมอ๋อครับ อ๋อ ออ่างก็มีหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์ก็ออ่าง เออ โอเคนะไปละ <laughs> เขาต้องเชียร์หัวหน้าเขาสิ
เขาบอกว่ายก
นี่ไปนึกถึงอีกอนะอภิสิทธิ์ไม่ใช่อนุทินเขาก็ต้องเชียร์หัวหน้าเขาสิส่วนคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะในฐานะแม่ทัพภาคใต้ของภูมิใจไทยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันคือตอนนี้ประเด็นทางภาคใต้เนี่ยผลโพลล่าสุดปรากฏประชาธิปัตย์มาทั้งตัวของคุณอภิสิทธิ์ทั้งตัวพรรคเลยคุณพิพัฒน์บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ในการเลือกตั้งพื้นที่ภาคใต้ยอมรับกังวลอยู่บ้างแต่ไม่ถึงขั้นหนักใจเนื่องจากบริบททางการเมืองและยุคสมัยเปลี่ยนไปอีกทั้งเชื่อมั่นในตัวของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคโดยระบุว่าภายใต้การบริหารประเทศในช่วงที่ผ่านมาคุณอนุทินทำผลงานได้ดีกระแสความนิยมของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกลับมาร้อนแรงแม้จะมีผลสำรวจจากความเห็นภายในของพรรคนะคะหลังจากที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยลงพื้นที่หาดใหญ่สงขลาก็จริงคะแนนนิยมอยู่ที่ราว40%นะคะแต่แน่นอนคุณพิพัฒน์บอกว่าก็เป็นเรื่องปกติของการแข่งขันทางการเมืองที่แต่ละพรรคย่อมมีความกังวลเมื่อเห็นคะแนนนิยมของคู่แข่งปรับตัวดีขึ้นค่ะ
การช่วงชิงในภาคใต้ในปัจจุบันนี้ ก็คงทราบนะฮะว่าเรามีการช่วงชิงเพียง 2-3 พรรคเท่านั้น และถ้าหากว่าการช่วงชิง ในภาคใต้ผมก็ยังมีความมั่นใจนะครับว่าเรา น่าจะได้พื้นที่สสเขตมากที่สุด
ถือว่าภารกิจรอบนี้ถือว่าหนักใจไหมคะกับการดูแลพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมด
แน่นอนครับการที่ทางพรรคมอบหมายให้ตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆท่านนะฮะไม่ใช่ตัวผมคนเดียวนะครับ ที่ให้ดูแลพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้เนี่ยถามว่าหนักใจไหมเหนื่อยไหมแน่นอนครับการทำงานทางการเมืองไม่ง่ายนะครับเราต้องตอบให้ได้ในทุกมิติ แต่ที่สำคัญคือ จะทำอย่างไรคือพูดแล้ว ให้พี่น้องเชื่อว่าสิ่งที่เราพูดไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้
สลับไปดูที่พรรคเพื่อไทยค่ะ ครอบครัวชินวัตรก็เดินทางไปเยี่ยมคุณทักษิณนะคะ หลังจากผ่านเทศกาลปีใหม่มา นอกจากจะมีลูกชายลูกสาวแล้วลูกเขยแล้วอะค่ะ ก็ยังมีทางด้านของน้องไปนะคะ นั่นก็คือนายสุภเสกอมรฉัตรหรือคุณต้นก็คุณไปเลยนะ
อืม
23 แล้วแต่เราเรียกน้องไปน้องไปเพราะเราติดมาตั้งแต่แม่ปูตอนสมัยคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกนี่คือลูกสาวคุณยิ่งขออภัยลูกชายคุณยิ่งลักษณ์นะคะเนี่ยก็เดินทางมากับลูกสาวของคุณทักษิณด้วย
เราติดภาพตั้งแต่เด็กๆอืม ค่ะ
แล้วก็คุณโอ๊ค พานทองแท้ด้วยเนี่ยคุณผู้ชม ตอนนี้นายสุภเสกหรือว่าไปเนี่ยอายุ 23 ปีแล้วนะคะ ปัจจุบันกำลังเรียนต่อในระดับปริญญาเอกอยู่นะคะ ทางด้าน Mechanical Engineering ที่ Imperial College ของลอนดอนนะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนครอบครัวเข้าเยี่ยมคุณทักษิณซึ่งก็มีศักดิ์เป็นคุณลุงพี่ชายของคุณแม่นะคะเนี่ยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะคะ
อืม
พอเข้าเยี่ยมเสร็จแล้วเนี่ยน้องไปก็ออกมาเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าคุณลุงก็ถามว่าแม่สบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง ก็อัปเดตเรื่องของการเรียนกับคุณลุงค่ะ คุณแม่ก็ฝากความคิดถึงมา ฝากความห่วงใยกันมาคำอวยพรปีใหม่ คุณลุงทักษิณก็ขอให้ผมและครอบครัวมีความสุข แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะ บอกว่าเรียนเนี่ยก็น่าจะยากนะ ก็อยากให้หลานเนี่ยตั้งใจเรียนนะคะน้องไปบอกว่าเป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ คุณลุงเป็นคนเข้มแข็ง คุณลุงทักษิณเป็นนักสู้ เราเห็นนะ
อืม
เราเห็นภาพเนี่ยเราก็ต้องเป็นห่วง แต่คุณลุงเป็นนักสู้ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยห่วงมากนะคะ เชื่อว่าคุณลุงเนี่ยจิตใจเข้มแข็งแน่นอน แล้วก็รอวันที่จะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวค่ะ
โอ้เมื่อวานหลายคนฮือฮานะคะเพราะว่าถูกมองว่าอาจจะเป็นอีกทายาททางการเมืองของตระกูลชินวัตรก็ได้ค่ะ